ห้องน้ำกันค่ะทุกคน โอ้นี่เป็นประตูแบบนี้ชุบ ซูมเอาชุบ อ๋อแบ่งโซนชัดเจนมากตรงนี้เป็นแบบล้างมือเนาะ ประตูเข้าไป ไฟเหรอ อ๋อไฟนี้ อ๋อนี่ไฟนี้ โอ้ชอบแชมพูที่นี่มากแบบใหญ่ โอ้โหที่แขวนเนาะ ก็ดีนะ ดีมากดีมาก แต่ห้องน้ำเมื่อวานนี้จะหรูหรากว่า แต่วันนี้แบบดีที่แบบเขาแยกโซนแบบจะได้พร้อมกันได้ ห้องกว้างมาก ดูเตียงสิ เตียงเป็นไง